สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ชอบปลูกและเป็นนักปลูกนะครับ อ่านะครับนี่ครับก็คือชั้นวางกระถางชั้นปลูกแนวตั้งนะครับ วางได้ทุกอย่างนะครับ ถาดเพาะกระถางเล็กกระถางเหลี่ยมกระถางกลม นะฮะถาด นะฮะกระถางสี่นิ้วได้หมดนะครับแข็งแรงทนทานไม่ว่าจะวางตั้งวางเอียงวางยังไงสบายนะครับโยกย้ายสะดวกนะครับสามารถติดล้อให้ได้นะครับอ่ะท่านใดสนใจก็ขอเชิญได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแนว นะครับแนวเอ่อแนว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 นอนหน่อยนะครับนี่แข็งแรงนะครับนี่ฮะดู นะครับแข็งแรงมากนะครับ นี่ใช้วางบอนสีใช้วางอะไรก็ได้ นะครับโอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ